สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนป่าตาหมอโครงการ 3 ในวันดีๆ วันที่ 27 กันยายน 2566 ค่ะ เราเตรียมพร้อมที่จะลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ บนเนื้อที่ 3 ไร่ค่ะ ที่ผ่านการ หว่านปอเทืองนะคะ แล้วก็ไถกลบเป็น 2 รอบนะคะ เพื่อเตรียมดินเนาะจากนั้นค่ะ เราก็มาเตรียมหลุมปลูกค่ะ ในหลุมปลูกค่ะ เราได้ทำการใช้ทีดีซอยผงนะคะ ผสมเป็นปุ๋ยสามัญประจำสวนบริเวณนี้เตรียมให้ 1 ถังนะคะ จากนั้นค่ะก็ใช้ทีดีโกร บวกทีดีอะมิโนค่ะ ฉีดพ่นบริเวณค่ะ จากนั้นก็จะเป็นทีดีซอยเม็ดนะคะ ก็2กำมือกำอย่างนี้เลยค่ะนะคะจ้า ไม่ได้พกมีดอะไรมาด้วย
วันนี้เลิกงามยามดีเราจะปลูกที่แปลงที่3วันนี้เวลามงคลเรา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเราจะปลูกกันเริ่มเลยนะครับ มาแล้วครับ มานะครับ ช่วงนี้ฝนตก เดินเพาะชำก็ยังไม่เว้น
ในหลุมเนี่ย ใช้ปุ๋ยสามัญประจำสวนนะคะ ที่ผสมด้วยทีดีซอยผงค่ะ หลุมละ1คู่ถังนะคะ อันนี้คือเปิดก้นถุงค่ะ จากนั้นค่ะ ยกมาตั้งปึ๊บนี่ อย่างนี้เลยค่ะ ถอดเสื้อขึ้นนะคะถุงดำ ตัดเลยชึบออกอย่างนี้ค่ะ จากนั้นก็ ดินที่เตรียมไว้ค่ะกบเข้าข้างๆเบ้าเลยนะคะ เห็นไหมคะเบ้านี่จะวางบริเวณสูงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดข้างๆเบ้าค่ะ เบ้ายังแน่นดีมากเลยนะคะ น่าสูงเท่าคนแล้วค่ะ ค่ะคลุกเคล้าดินทีดีซอเอ็กต้านะคะ ให้เข้ากัน จากนั้นค่ะ ตัด ก้นถุงค่ะ วาง ค่ะ ดึงเชือกนี่คือเช็คระยะแถวของต้นไม้นะคะ ว่าเราตรงแถวไหมค่ะ
ทาง
นะคะ ปุ๋ยสามัญประจำสวนค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลองก้นหลุมชั้นที่1ก่อนค่ะ เป็นการปรุงดินไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ เราได้ทำการใช้พรวนปอเทืองไป2รอบแล้วค่ะ เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ นี่คือเราเตรียมไว้เบื้องต้นก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปกันค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ปลูกฮวงหัวลี่9ต้นของเราในวันนี้นะคะ ตัดก้นถุงค่ะ มีดคมมากนะคะ เห็นแบบนี้แล้วคมสุดๆ ดูรากเขาค่ะ โอ้โห ชอนชัยออกมาแล้ว พร้อมมากค่ะ ต้นนี้ต้องได้ใช้ไม้ช่วยเสริมนะคะ
โอ้ยดึงไม่ขึ้น
<laughs>
เสื้อไป ครบแล้วครับ1 โหล จบ ดูรากนะครับ
ตามด้วยฉีดพ่นทีดิโกและอะมิโนที่บริเวณโคนต้นนะคะ เน้นย้ำที่โคนต้นไม่ให้โดนใบนะคะ เพราะเราใช้สูตรเข้มข้นค่ะ เพื่อที่จะเป็นการขุนค่ะ เหมือนเราปลูกเสร็จแล้วรดน้ำให้ปุ๋ยนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยทางน้ำเลยค่ะ อาบลำต้นแล้วก็เน้นโคนต้นนะคะ นวัตกรรมแร่ภูเขาไฟค่ะ สารปรับปรุงบำรุงดิน ซิลิก้า ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ช่วยลดความเป็นพิษในดิน ช่วยกระตุ้นการแตกตาราก ช่วยให้ต้นไม้ต้านทานโรคและแมลง ช่วยรักษาความสมดุลของดิน ป้องกันเชื้อราในดิน เราได้ทำการโรยรองก้นหลุมนะคะสำหรับต้นที่ปลูกใหม่ทุกต้นค่ะ ใส่2กำมือจ้า ตอนนี้กำลังทำการฉีดทีดิโกรและทีดิอะมิโนค่ะ อาบลำต้นและ เน้นบริเวณโคนต้นค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าดูเมฆค่ะ ก้อนใหญ่มากนะคะ แต่วันนี้เป็นวันดีค่ะ เราก็ทำการปลูกฮวงหัวลี่ค่ะ ในวันดีๆวันนี้ค่ะ 27 กันยายน 2566 จ้า ค่ะเคลื่อนปุ๋ยสามัญประจำสวนนะคะ คือทีดีซอยผงที่ผสมไว้แล้วนะคะ เพื่อจะไปเตรียมหลุมปลูกค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ผู้จัดการสวนนะคะ และผู้อำนวยการสร้างค่ะ สองแรงเข้มแข็ง เทลงไปค่ะ นั่นคือ ทีดีซอยผงนะคะ ที่การผสมแล้วค่ะ อัตราส่วน 100 กิโลค่ะ เราก็ใช้ต้นละประมาณ 1 คู่ถังสีนะคะ 1 ถังนะคะ 1 กระสอบได้4หลุมจ้ะ โอเคค่ะ
ฝนมาไล่ก่อน ดูฝนครับ ปลูกได้ประมาณ60ต้นก็พอแล้วครับ โอเค เจอกันครับ